เมื่อฆาตกรต่อเนื่องได้ออกล่าคนอีกครั้งแต่ด้วยความบังเอิญนี้ที่เหยื่อรายล่าสุดของมันเป็นถึงหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุดสวัสดีครับอยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าแก๊งตำรวจปีศาจและถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับเรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่เกาหลีใต้ซึ่งค่ำคืนนี้ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่คนก่อเหตุคนนี้ได้ออกล่าเหยื่ออีกครั้งซึ่งคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำให้กรมตำรวจต้องทำงานหนักมากๆและในเช้าวันนี้จองแทซอกและแบซุนโฮสองตำรวจแผนกสืบสวนก็ได้รับแจ้งเหตุให้ไปดูที่สถานที่ที่ชายคนนั้นโดนแทงเมื่อคืนแต่ทว่าตอนนั้นเส้นทางที่พวกเขาต้องไปรถมันติดมากด้านแทซอกนั้นจึงอยากจะหาอะไรทำเพื่อฆ่าเวลาและสิ่งที่น่าสนใจที่แทซอกอยากลงไปดูก็คือร้านคาสิโนของพวกมาเฟียกลุ่มหนึ่งและก็แน่นอนว่าแทซอกต้องโดนลูกน้องของพวกมาเฟียกันทางไม่ให้เข้าไปแต่นั่นก็ทำให้แทซอกโมโหจึงถีบพวกมันไปให้พ้นทางพอสักพักเขานั้นก็เดินมาแลกเงินจากนั้นเขาก็จับตัวพนักงานที่นั่งอยู่ในห้องแลกเงินเพื่อไปดำเนินคดีหลอกลวงประชาชนแทนส่วนทางด้านหัวหน้าแก๊งมาเฟียจางดงซูที่รู้เรื่องของแทซอกตอนนี้แล้วเขาเนี่ยก็โมโหมากและเขาก็โทรไปหาหัวหน้าแผนกของแทซอกทันทีพอทุกๆเดือนเขาก็จ่ายเงินให้กับพวกนี้ทุกครั้งหลังจากที่วางสายของจางดงซูเสร็จหัวหน้าแผนกก็โทรมาโวยวายกับแทซอกแต่แทซอกเนี่ยก็ไม่สนใจและตัดสายทิ้งและให้พนักงานแลกเงินของร้านที่เขาจับตัวมาขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งเขาที่จุดเกิดเหตุแทนและนั่นก็เป็นเวลาเดียวกันที่แทซอกกับโซฮุนที่ฝ่ารถติดมาทั้งคู่นั้นก็มาถึงที่เกิดเหตุพร้อมกันพอดีซึ่งทั้งสองหนุ่มที่ดูสภาพศพแล้วก็หดหู่มากด้านแทซอกก็สอบถามหมอซอจินที่เป็นหมอนิติเวชเพื่อนของตัวเองว่าผู้ตายเสียชีวิตยังไงซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นนั้นหมอซอจินเนี่ยก็ได้ให้สาเหตุคร่าวๆไว้ว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะเสียเลือดมากจากการโดนแทงและสาเหตุนี้ก็ไปตรงกับข้อมูลผู้เสียชีวิตจากการโดนแทงของสัปดาห์ก่อนๆด้านแทซอกเองนั้นจึงเดินไปดูที่ท้ายรถซึ่งก็เป็นดังที่เขาคาดไว้ที่ท้ายรถของผู้ตายนั้นมีรอยชนท้ายอยู่แทซอกเนี่ยจึงเริ่มมั่นใจแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาหลายสัปดาห์นั้นต้องเป็นคนเดียวกันกับที่ก่อเหตุแน่และหนังก็ตัดภาพไปที่ดงซูเขาได้มานั่งกินข้าวเที่ยงที่ห้องอาหารแห่งหนึ่งกับเพื่อนมาเฟียที่ชื่อฮอซังโดเขาจึงต้องมาคุยกับเพื่อนที่ร่วมลงทุนด้วยกันว่าเราควรขยายสาขาออกไปให้เร็วกว่านี้แต่ทางด้านซังโดนั้นก็เหมือนจะพยายามกวนประสาทซงดูตลอดเวลาจนมือขวาของดงซูต้องพูดห้ามไม่ให้ซังโดลามปามเจ้านายตัวเองไปมากกว่านี้ดงซูที่อารมณ์ไม่ดีนั้นก็ต่อยมือขวาเขาไปจากนั้นเขาก็เรียกลูกน้องซังโดมาและจับถอนฟันด้วยมือเปล่าแล้วก็ผสมใส่เหล้าให้กับซังโดกินพร้อมกับบอกซังโดว่าอย่ามาลามปามลูกน้องของเขาและอย่าปล่อยให้ลูกน้องของตัวเองมาเห่าใส่เขาอีกส่วนทางด้านฝั่งของตำรวจตอนนี้ทีมของแทซอกก็รวบรวมหลักฐานของผู้ตายคดีนี้และคดีที่คล้ายๆกันมาเสนอต่อหัวหน้าแต่หัวหน้าเนี่ยก็ไม่ยอมพร้อมกับโยนคดีนี้ไปให้หน่วยอื่นทำแทนเพราะแทซอกไม่มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนมาพิสูจน์ได้ตรงๆว่าคนทำเป็นคนเดียวกันมีเพียงแค่การสันนิษฐานจากหลักฐานขึ้นมาทั้งนั้นและในตอนนี้ทางด้านดงซูหลังจากเสร็จธุระเขานั้นก็จะขับรถกลับบ้านคนเดียวและให้โอซองมือขวาของเขาพาลูกน้องที่เหลือกลับบ้านไปได้เลยแต่ในขณะที่ดงซูขับรถกลับบ้านอยู่นั้นจู่ๆก็มีรถสีขาวคันหนึ่งเข้ามาชนท้ายเขา ด้านดงซูนั้นเลยลงไปดูที่ท้ายรถของตัวเองทันที ซึ่งชายคนนั้นก็ได้สวมฮู้ดกันฝนและลงมาจากรถและเขานั้นก็ก้มหน้าก้มตาพูดแต่ว่าขอโทษเพราะถนนมันลื่นด้านดงซูที่มองแล้วก็เลยไม่ได้เอาเรื่องอะไรจากนั้นดงซูก็บอกกับชายคนนั้นว่าไม่เป็นไรให้กลับบ้านไปเถอะแต่ชายคนนั้นก็อาศัยจังหวะที่ดงซูเผลอใช้ของมีคมแทงเข้าไปที่สีข้างของดงซูแต่ทว่าดงซูนั้นกลับทนมันได้แถมยังสามารถหันไปเหวี่ยงชายคนนั้นใส่รถได้อีกแต่ชายคนนั้นมันก็พยายามฆ่าเขาดงซูเนี่ยก็ได้ใช้มือของตัวเองกันมีดนั้นไว้และแย่งมีดในมือของมันมาเพื่อหวังจะจบเกมซึ่งชายคนนี้เนี่ยก็โดนแทงไปหนึ่งทีแต่แล้วมันก็ยังมีดกลับและสามารถขับรถหนีออกไปได้ซึ่งดงซูในตอนนี้เขาเนี่ยก็นอนหายใจโรยรินอยู่และต่อมาเขาได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนโอซองที่เป็นมือขวาและลูกน้องอีกบางส่วนก็เข้าใจว่าฝั่งซังโดนั้นไม่พอใจกับการเจรจาก็ได้ยกพวกไปตีกับลูกน้องของฝั่งซังโดทันทีส่วนฝั่งของชายใส่เสื้อฮู้ดที่ทำร้ายดงซูเมื่อตอนหัวค่ำมันนั้นก็ได้หนีไปกบดานอยู่ที่บ้านร้างไกลฟาร์มสุนัขแห่งหนึ่งและรักษาแผลตัวเองต่อเช้าวันต่อมาดงซูนั้นก็ได้ฟื้นขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าการโดนทำร้ายครั้งนี้เขามั่นใจว่าไม่ใช่คนของฮอซังโดเนื่องจากมันเป็นคนที่เลือดเย็นมากซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นพวกมือสังหารแบบไม่เลือกหน้ามากกว่าด้านดงซูนั้นจึงใช้กระดาษเขียนเลขทะเบียนบางตัวที่เขามองเห็นเมื่อคืนและส่งให้โอซองออกไปตามหาเจ้าของแทนส่วนทางด้านแทซอกที่รู้เรื่องของดงซูที่โดนแทงก็ได้เข้ามาเยี่ยมดงซูเพราะอยากจะถามเกี่ยวกับข้อมูลของคนก่อเหตุว่าใช่คนเดียวกันไหมด้านดงซูที่ไม่อยากให้ตำรวจเข้ามายุ่งนั้นจึงตอบแบบกวนประสาทใส่แทซอกไปแทซอกเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าดงซูจะตอบแบบนี้เขาเลยขอตัวกลับบ้านจากนั้นแทซอกก็ขับรถไปตามหารถของดงซูแล้วไล่เก็บหลักฐานจากรถของดงซูอย่างเงียบๆต่อมาพอซังโดรู้ว่าเพื่อนตัวเองเจ็บก็มาเยี่ยมทันทีดงซูที่ยังไม่มั่นใจว่าซังโดมีส่วนเกี่ยวข้องไหมก็ได้ถามออกไปด้านซังโดเนี่ยก็ตอบกลับมาว่าถ้าตัวเขาเองเป็นคนเกี่ยวข้องจริงนายคงไม่ได้รอดมาให้ถามฉันแบบนี้หรอกพร้อมกับขอเรียกค่าชดเชยที่โอซองมือขวาของดงซูยกพวกไปตีลูกน้องของเขาเมื่อคืนด้วยตัดกลับมาที่แทซอกเขาได้มาที่สถานีตำรวจเพื่อขอหัวหน้าลุยคดีนี้เองแต่หัวหน้าเนี่ยก็ไม่ฟังเพราะที่แผนกแต่ละหน่วยก็มีหน้าที่แบ่งปันกันชัดเจนอยู่แล้วส่วนทางด้านฆาตกรตอนนี้มันนั้นก็ได้มาเจอกับพนักงานขับรถบรรทุกคนหนึ่งซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังคุยโทรศัพท์ที่บ้านเรื่องวันเกิดลูกวันนี้และพนักงานคนนั้นก็โวยวายกับทางปลายสายว่าเขาไม่สามารถกลับไปหาลูกได้เพราะทำงานมาทั้งวันแล้วซึ่งฆาตกรเมื่อได้ฟังแล้วมันก็โมโหจากนั้นมันก็ได้ใช้มีดแทงไปที่ชายคนนั้นแล้วขึ้นไปขับรถบรรทุกคันนั้นแทนพอขึ้นมานั่งที่คนขับแล้วซึ่งในตอนนั้นก็มีเพื่อนของคนขับอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ด้านหลังและเขาเนี่ยก็เพิ่งตื่นขึ้นมาแต่ไม่ทันไรเพื่อนร่วมงานคนนี้ก็ถูกฆาตกรคนนี้จัดการไปและโยนศพลงมาพร้อมกับมีดที่ใช้แทงด้วยทางฝั่งของดงซูที่นอนพักฟื้นอยู่ก็ได้ให้โอซองมือขวาของเขาจังนักสเก็ตภาพขึ้นมาตามรูปพรรณที่เขาจำได้เพื่อให้ลูกน้องคนอื่นช่วยตามล่าพวกมันก่อนที่ตำรวจจะตามจับมันได้ ในเวลาเดียวกันนั้นแทซอกก็ได้นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มและทำลายตู้สล็อตของดงซูเพื่อเอาหลักฐานนั้นมาขู่ให้ดงซูยอมเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ทำร้ายตัวเองซึ่งด้านดงซูนั้นก็ไม่เข้าใจว่าแทซอกจะมามัวนั่งหาความจริงว่าใครเป็นคนที่ทำร้ายเขาทำไมแทซอกเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันเหมือนกันหลายคดีมากซึ่งตัวแทซอกเองนั้นก็มั่นใจว่าเป็นคนเดียวกันและเป็นฆาตกรต่อเนื่องแน่นอนแต่ว่าดงซูนั้นก็ยังไม่ปริปากอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ดีหลังจากที่คุยกันเสร็จโอซองเนี่ยก็บอกว่าธุรกิจตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ราบรื่นนะเพราะข่าวเรื่องดงซูโดนทำร้ายก็ได้แพร่ออกไปด้วยจากนั้นโอซองก็ได้รายงานว่าตอนนี้พวกเขาเจอรถคันนั้นแล้วและเจอมีดที่คาดว่าเป็นของฆาตกรที่ห่างออกไปจากที่นั่นสามกิโลดงซูนั้นก็ได้หยิบมีดมาดูและเขาก็มั่นใจว่ามีดเล่มนี้คืออันเดียวกันกับที่มันใช้แทงเขาในวันนั้นและตอนนี้เขาอาจจะต้องใช้เครื่องมือของตำรวจเป็นเครื่องพิสูจน์เช้าวันต่อมาดงซูนั้นก็ได้โทรเข้าหาเบอร์ส่วนตัวของแทซอกให้มาคุยเรื่องคดีที่บ้านของเขาด้านดงซูนั้นก็มั่นใจว่าคนก่อเหตุฆาตกรรมที่ซินทันจินเป็นคนที่แทงตัวเองเมื่อคืนนั้นและน่าจะเป็นคนเดียวกันดงซูจึงคิดว่าตัวเองควรจะทำงานกับแทซอกเพื่อตามล่าตัวมันแล้วลากมันมาจัดการโดยมือของเขาเองแต่แทซอกเนี่ยก็บอกว่าในความเป็นจริงจางดงซูนั้นจะต้องร่วมมือกับเขาเพื่อจับตัวมันมาลงโทษตามกฎหมายต่างหากซึ่งดงซูนั้นจึงโยนกุญแจรถสีขาวนั้นให้และบอกว่าจากนี้ไปเขาจะจัดการเรื่องเงินในค่าดำเนินการต่างๆให้แทซอกส่วนแทซอกก็เป็นคนตามสืบเรื่องต่างๆแล้วเอาข้อมูลมาแบ่งกันและใครที่สามารถจับตัวมันได้ก่อนนั้นก็ได้เอาตัวมันไปหลังจากที่แทซอกคุยกับดงซูเสร็จแทซอกนั้นก็มาหาซุนโฮกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อขอให้พวกเขามาช่วยทำงานด้วยและก็แน่นอนนะครับว่าลูกน้องของทั้งสองฝั่งไม่ค่อยจะมั่นใจที่จะทำงานร่วมกับอีกฝั่งสักเท่าไหร่นักแต่ทั้งแทซอกกับดงซูก็บอกกับลูกน้องตัวเองว่าพวกเขาจำเป็นต้องพึ่งอีกฝั่งเพื่อตามล่าตัวมันให้เจอซึ่งหลังจากจบคดีนี้แทซอกตั้งใจจะดำเนินคดีที่ดงซูทำไว้ทั้งหมดออกมาด้วยและตั้งแต่ที่มีข่าวดงซูโดนทำร้ายซังโดนั้นก็เริ่มเอาคนของตัวเองมาลุกลานในพื้นที่ของดงซูด้านดงซูเองนั้นก็ไม่นิ่งนอนใจจึงสั่งให้โอซองเอามีดของฆาตกรที่เก็บได้ไปจัดการซังโดทันทีก่อนที่จะเริ่มงานอย่างจริงจังในเช้าวันถัดมาแทซอกนั้นก็ได้เก็บหลักฐานต่างๆจากรถคันสีขาวแล้วไปดักรอหมอซอจินแทซอกเนี่ยเลยบอกว่าหลักฐานพวกนี้เขาแอบไปเอามาจากที่แห่งหนึ่งเลยเอามาให้เธอช่วยตรวจสอบให้หน่อยด้านหมอซอจินเองที่ยังสงสัยอยู่ในคดีนี้เหมือนกันก็เลยตอบตกลงไปที่จะเอาหลักฐานพวกนี้ไปตรวจสอบต่อซึ่งในไม่กี่ชั่วโมงถัดมาหมอซอจินนั้นก็ได้ไปเก็บหลักฐานที่บ้านของซังโดและเธอเองนั้นก็รู้สึกแปลกมากที่อาวุธในการสังหารครั้งนี้มีขนาดใกล้เคียงกันเหมือนกับมีดที่คดีแทงคนตายที่ผ่านมาแต่ทำไมรอบนี้คนร้ายถึงต้องทิ้งอาวุธไว้ด้วยซึ่งเธอเองนั้นก็สงสัยเวลาต่อมาหมอซอจินได้โทรมาบอกแทซอกเรื่องผลตรวจหลักฐานที่เขาเอามาให้ทันทีและหลักฐานที่แทซอกเอามาให้มันไปตรงกับ ดี เอ็น เอ ของผู้ตายในเขตชองนามรายแรกส่วนมีดที่เก็บมาจากร่างของซังโด ก็มี ดี เอ็น เอ อยู่ที่ด้ามและตรงกับคนดูแลฟาร์มสุนัขกับพนักงานของรถบรรทุกดังนั้นเธอจึงมีข้อสรุปว่าคนก่อเหตุน่าจะมีคนเดียวและจะถือว่าคดีนี้คือคดีฆาตกรรมต่อเนื่องอย่างเป็นทางการทันทีด้านแทซอกที่ฟังข้อมูลจากหมอซอจินแล้วก็โมโหมากและเขาก็รู้ทันทีว่าคนที่ลงมือฆ่าซังโดนั้นคือดงซูเพราะมีดที่ตามหากันก่อนหน้านี้ก็เป็นฝั่งของดงซูที่เก็บไว้เองต่อมาแทซอกนั้นก็ขับรถไปแลกหมัดกับดงซูถึงที่บ้านด้านดงซูเองนั้นก็งงและก็ได้จับแทซอกทุ่มลงกับพื้นพอแทซอกลุกขึ้นมานั่งได้เขาก็ถามดงซูว่าได้ฆ่าซังโดใช่ไหมซึ่งเขานั้นก็ตอบว่าใช่เขาเป็นคนฆ่าเองแต่ในตอนนี้ข้อตกลงในการตามล่าฆาตกรนั้นก็ยังคงต้องทำเหมือนเดิมอยู่ดีซึ่งแทซอกนั้นก็โมโหมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ต่อมาเมื่อหมอซอจินส่งรายงานว่าคดีแทงคนตายเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องทางด้านอธิบดีกรมตำรวจก็สั่งให้กรมสืบสวนคดีอาชญากรรมกลางเข้ามารับงานทั้งหมดแทนตัดภาพกลับมาที่ฝั่งของดงซูดงซูนั้นได้มาเคารพศพซังโดและกำลังนั่งกินข้าวท่ามกลางผู้คนมากมายในงานนี้ส่วนในฝั่งของฆาตกรที่รู้ข่าวของซังโดก็ได้แอบเข้ามาร่วมงานด้วยซึ่งฆาตกรคนนี้ก็เดินเข้าไปหามือขวาของซังโดและมันก็ได้ยื่นกระดาษใบหนึ่งให้กับมือขวาอ่านซึ่งมันก็ได้เขียนไว้ว่ามีคนใช้มีดของเขาไปฆ่าซังโดพออ่านจบมือขวานั้นก็หันไปมองดูดงซูอยู่ครู่หนึ่งและเขาก็มั่นใจอะไรในบางอย่างซึ่งหลังจากที่ฆาตกรได้ออกจากงานศพแล้วมันเนี่ยก็ได้ฆ่าเหยื่อด้วยวิธีการของมันอีกครั้งแต่ในครั้งนี้มันนั้นก็ได้เอาศพของเจ้าของรถใส่กระโปรงหลังติดมาด้วยและในคืนนี้ที่โกดังเก็บรถมีเพียงแทซอกกับเพื่อนอีกคนที่มาทำงานแทซอกจึงเรียกให้พวกดงซูเข้ามาช่วยงานกันทั้งมาเฟียและตำรวจได้ช่วยกันหารอยนิ้วมือต่างๆบนรถจนไปเจอกับรอยแปลกๆบนยางหุ้มพวงมาลัยในขณะที่แทซอกกำลังจะแกะยางหุ้มพวงมาลัยออกข้างหน้าโกดังก็มีเสียงดังโครมครามเหมือนมีคนงัดโกดังเข้ามาปรากฏว่าก็เป็นพวกของมือขวาซังโดที่พังประตูโกดังเข้ามาและบุกมาทำร้ายแทซอกกับดงซูทันทีแทซอกกับดงซูนั้นก็ช่วยกันสู้สุดชีวิตในจังหวะที่ดงซูเผลออยู่นั้นบักมือขวาเนี่ยก็อาศัยจังหวะนี้วิ่งเข้ามาหาดงซูเพื่อจบเกมด้วยมีดแล่ปลาแต่ทั้งคู่นั้นก็ต่างดันมีดออกจากตัวเพื่อไม่ให้คมมีดมาแทงตัวเองและทั้งสองฝั่งก็สู้กันอย่างดุเดือดส่วนด้านแทซอกก็มาสู้กับบักมือขวาและบิดข้อมือของมันให้แทงมันเข้าไปที่หน้าอกจนมิดด้ามซึ่งบักมือขวานั้นก็ซีแง่แก่ไปด้านแทซอกนั้นก็ขวัญเสียมากเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาฆ่าคนโดยไม่มีสาเหตุอะไรมาก่อนและพวกเขาทั้งคู่นั้นก็เก็บหลักฐานกันต่อต่อมาหัวหน้าแทซอกก็ได้แจ้งเหตุว่ามีคดีลักพาตัวให้รีบไปลงพื้นที่แต่แทซอกเนี่ยเขาก็ไม่อยากไปหัวหน้าก็ตอบว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะซึ่งแทซอกนั้นก็โมโหมากแต่ถึงจะตั้งใจจับฆาตกรยังไงแทซอกนั้นก็ต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองอยู่ดีและสุดท้ายเขาก็ต้องไปพอเวลาผ่านไปได้สักครู่นั้นโจรลักพาตัวเนี่ยก็ติดต่อมาว่าให้ภรรยาของเหยื่อเตรียมเงินสดไปฝากไว้ที่ร้านขายของซึ่งแทซอกกับสามหนุ่มนั้นจึงให้ภรรยาของเหยื่อทำตามแผนที่มันบอกแล้วแอบสะกดรอยตามเธอต่อมาแทซอกที่ส่องกล้องอยู่บนตึกและเขาเนี่ยก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่ดูน่าสงสัยมากๆแทซอกจึงสั่งให้สามหนุ่มไล่ตามมันไปให้ได้แต่สุดท้ายพวกเขาก็คว้าน้ำเหลว เลยกลับมาที่ร้านขายของ และสอบถามว่าทำไมหญิงเจ้าของร้านถึงกล้ารับเงิน หญิงเจ้าของร้านจึงเล่าให้ฟังว่าชายคนนี้เขามาสั่งของกินชามหนึ่งและกินโซจูไปขวดหนึ่งยี่ห้อเดดิวถึงครั้งนี้จะไม่ได้จับตัวมันจังๆก็ตามแต่ก็ได้รู้เบาะแสแล้วว่ามันจะทิ้งรอยของมันไว้ที่ไหนบ้างหลังจากที่แทซอกส่งต่อเรื่องโจรลักพาตัวแล้วหมอซอจินก็ได้เอาผลตรวจรอยนิ้วมือจากยางหุ้มพวงมาลัยมาให้และเธอก็บอกว่าร่องรอยนั้นมาดูแปลกเพราะเจ้าของลายมือได้ทำการเลาะหนังกำพร้าตัวเองออกไปบางส่วนเพื่อจะให้ตำรวจตามรอยไม่ได้แต่ว่าหมอซอจินนั้นก็ลองหาบุคคลที่ลายมือใกล้เคียงกันมาดูจนได้พบกับชายคนนี้จนได้แทซอกที่ได้เบาะแสแล้วเขาก็ได้บุกเข้าไปที่ห้องพักที่ได้เบาะแสมาในที่แห่งนี้เขานั้นได้พบทั้งเบอร์โทรศัพท์ที่ชายคนนั้นโทรหาแม่ของตัวเองน้ำยาล้างรอยเลือดสมุดบันทึกและรูปถ่ายที่ตรงกับภาพสเก็ตที่ดงซูส่งมาให้แทซอกเนี่ยก็มั่นใจแล้วว่าครั้งนี้เขามาถูกทางแล้วหลังจากที่ได้ข้อมูลก็กลายเป็นว่าโจรลักพาตัวที่เรียกค่าไถ่ไปเมื่อเช้านั้นก็ดันเป็นคนเดียวกันกับที่ฆาตกรที่แทซอกตามหาแทซอกจึงส่งคลิปเสียงที่โจรคนนั้นขู่เอาเงินให้กับดงซูฟังพร้อมกับรูปถ่ายพวกนั้นให้จากดงซูระบุตัวตนว่าใช่คนเดียวกันหรือไม่ด้านดงซูที่ฟังแล้วก็สยายยิ้มออกมาเพราะคราวนี้แหละเขาจะได้เจอกับไอ้หมอนี่สักทีและในคืนนี้ทางแก๊งมาเฟียของดงซูและทีมตำรวจของแทซอกได้มารวมตัวกันเพื่อตามล่ามันและฆาตกรคนนี้ก็มีชื่อว่าคังคยองโฮอายุสามสิบห้าปีมีปมโดนพ่อทำร้ายตั้งแต่เด็กจึงต้องหนีไปอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าพอโตมามันนั้นก็ได้ติดต่อกับแม่ที่แก่มากๆและเหมือนคยองโฮนั้นจะหนีกบดานไปตามเขตอันชานไปเรื่อยๆดังนั้นถ้าทุกคนจะตามล่าตัวมันให้เจอก็ต้องไล่ล่าจากเส้นทางที่อยู่ในเขตตรงนี้ดูก่อนซึ่งตอนนี้พวกเขาก็เริ่มวางแผนออกตามล่าตัวมันกันเย็นวันหนึ่งแทซอกกับดงซูจึงจับคู่มาดูคยองโฮแถวโรงเรียนมัธยมระหว่างรอแทซอกก็กลับมาจากการไล่ถามคนในพื้นที่เรื่องคยองโฮดงซูเนี่ยก็ยืนรออยู่และตอนนั้นเด็กหลายๆคนที่มีร่มก็พากันเดินกลับบ้านกันส่วนเด็กสาวคนนี้ก็มายืนตากฝนเพื่อรอรถเมล์กลับบ้านก็เพราะบ้านเธออยู่ไกลและไม่ได้พกร่มมาดงซูที่เห็นแล้วสงสารก็เลยส่งร่มตัวเองให้เด็กสาวคนนั้นแทนซึ่งแทซอกที่เดินกลับมานั้นก็โดนดงซูแย่งร่มไปถือแทนแทซอกเลยถามว่าร่มของดงซูไปไหนถึงมาแย่งเขาดงซูเนี่ยก็ชี้ไปที่เด็กสาวคนนั้นว่าให้ไปแล้วด้านแทซอกก็เลยตะโกนบอกเด็กคนนั้นว่าคราวหลังอย่ารับของจากคนแปลกหน้าแบบนี้ยิ่งดงซูที่เป็นนักเลงแบบนี้ก็ยิ่งห้ามไปรับแต่เด็กคนนั้นก็ตอบกลับมาว่าแทซอกเนี่ยดูน่ากลัวกว่าดงซูซะอีกและยังไม่ทันที่แทซอกจะว่าอะไรต่อรถเมล์เนี่ยก็มาถึงป้ายพอดีและเด็กคนนั้นจึงหันมาขอบคุณดงซูอีกครั้งก่อนจะขึ้นรถเมล์กลับบ้านไปในตอนค่ำของวันนี้ทั้งทีมของมาเฟียและตำรวจก็ได้มานั่งกินข้าวร่วมกันเพื่อละลายพฤติกรรมแต่เมื่อพอกินไปได้สักพักข่าวในทีวีเนี่ยก็ดังขึ้นมาว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นใกล้กับโรงเรียนที่แทซอกกับดงซูเจอเด็กสาวคนนั้นแล้วยิ่งภาพในข่าวได้ขึ้นรูปร่วมของดงซูแล้วเขาก็มั่นใจว่าคนก่อเหตุคนนี้คือคยองโฮที่กลับมาล่าเหยื่ออีกครั้งซึ่งทุกคนนั้นก็กระจายตัวเพื่อตามล่าคยองโฮ ตามเส้นทางที่รถเมล์จะขับผ่านจนซุนโฮกับโอซองได้เบาะแสว่าคยองโฮเคยพักที่นี่ทุกคนนั้นจึงหยุดการตามล่าแล้วมาประจำที่รอบๆห้องเช่าแห่งนี้และคราวนี้คยองโฮที่ออกไปล่าเหยื่ออีกครั้งก็กลับมาในรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งพอแทซอกมองไปที่คนขับรถจนมั่นใจว่าหมอนี่แหละคือตัวการก็สั่งให้ทุกคนตามล่าตัวมันทันทีและเหมือนว่าคยองโฮนั้นจะใช้เวลาทั้งอาทิตย์เพื่อศึกษาเส้นทางทั้งหมดในเขตนี้แล้วจริงๆเพราะมันสามารถขับรถซิกแซกไปตามซอยต่างๆและเล่าให้คนของดงซูนั้นขับรถชนกันเองได้หมดด้านโอซองก็เห็นว่าคยองโฮนั้นหนีไปที่ซอยแห่งหนึ่งก็วิ่งนำหน้าดงซูกับแทซอกไปตามจับมันทันทีพอโอซองได้เจอกับคยองโฮตัวต่อตัวโอซองนั้นก็โดนแทงรัวๆจนล้มลงเพราะด้วยพื้นที่ในซอยที่มันแคบมากจนทำให้โอซองที่ตัวใหญ่กว่าไม่สามารถขยับหนีได้แต่โอซองนั้นก็พยายามจะแย่งมีดจากมันมาเพื่อแทงสวนกลับให้เลือดออกแล้วดงซูจะสามารถตามรอยต่อไปได้และก็ใช้เวลาไม่นานดงซูเนี่ยก็วิ่งมาถึงจุดที่โอซองโดนแทงโอซองนั้นก็ใช้พลังที่เหลืออยู่เพียงน้อยนี้ชี้ทางไปที่คยองโฮหนีไปก่อนที่เขาจะหมดลมหายใจด้านดงซูที่เห็นมือขวาของตัวเองโดนทำร้ายแบบนี้ก็ยิ่งทวีคูณความโกรธเข้าไปอีกเขาเดินไปตามรอยเลือดที่หยดอยู่จนไปถึงหน้าร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งแล้วไล่เปิดตามห้องต่างๆเพื่อดูว่าคยองโฮจะซ่อนตัวเองไว้ที่ไหนจนมาถึงสองห้องสุดท้ายของร้านนี้ดงซูสังเกตได้ว่ามีห้องหนึ่งที่เสียงร้องเพลงมันสั่นแปลกๆเหมือนถูกบังคับให้ร้องเพลงเขาจึงเปิดประตูเข้าไปในห้องนั้นดงซูจึงชี้ไปที่ประตูว่ามีคนแอบอยู่ในนั้นหรือไม่หญิงสาวที่ร้องเพลงอยู่ก็พยักหน้าตอบทันทีคยองโฮเหมือนรู้ตัวว่ากำลังจะโดนล่ามันจึงเงื้อมีดมารอเพื่อจะโจมตีทันทีที่ประตูเปิดออกแต่ดงซูนั้นก็ไม่ได้พลาดให้กับมันเป็นครั้งที่สองเพราะเขาใช้เท้าถีบประตูอย่างแรงจนบานประตูเนี่ยหล่นทับตัวของมันจากนั้นดงซูก็ต่อยหน้าของคยองโฮรัวๆผ่านประตูบานนั้นจนแผ่นไม้ทะลุและหน้าของคยองโฮเนี่ยก็บวมจนจำหน้าเดิมไม่ได้พอจัดการเสร็จแล้วดงซูก็ลากขาของมันไปตามทางขึ้นรถเพื่อไปฆ่าล้างแค้นอย่างที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้าเกิดมาเฟียหรือตำรวจสามารถจับมันได้ก่อนก็จะได้ตัวมันไปในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายคยองโฮเนี่ยกลับไม่ได้กลัวดงซูแม้แต่น้อยแถมยังท้าทายให้ดงซูจัดการตัวเองให้ไวๆด้วยซึ่งก็สมพรปากของมันเพราะดงซูนั้นได้เอาไม้เบสบอลตีไปที่ข้อเท้าของมันไปหนึ่งทีจากนั้นก็หยิบมีดมันมาเพื่อเตรียมสังหารมันแต่จังหวะที่ดงซูกำลังจะเงื้อมือเพื่อจัดการมันนั้นแทซอกที่ตามรอยมาจากกล้องวงจรปิดก็ขับรถทะลุประตูโกดังและชนเข้ากับตัวของดงซูทันทีเพราะต่อให้ในสัญญาดงซูกับแทซอกจะตกลงกันว่าใครนั้นได้ตัวมันก่อนก็สามารถจัดการมันได้ก่อนด้านแทซอกนั้นก็ยอมไม่ได้ที่จะปล่อยให้คยองโฮโดนฆ่าตายไปฟรีๆโดยที่เหยื่อทุกคนนั้นยังไม่ได้รับความเป็นธรรมหรอกเช้าวันต่อมาคางคยองโฮนั้นก็ถูกดำเนินคดีด้วยข้อหาฆ่าคนทันทีส่วนแก๊งของดงซูที่เป็นฝ่ายแพ้ให้กับแทซอกนั้นก็โดนตามล่าและจับตัวเข้าไปในคุกด้วยวีรกรรมต่างๆที่เคยทำไว้จนเหลือเพียงแต่ดงซูที่หนีรอดไปได้และเขาก็เจ็บใจมากขึ้นไปอีกที่ไม่ได้แก้แค้นตามสมใจอยากไม่พอยังโดนแทซอกตลบหลังแบบนี้อีกแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้จนกว่าจะหาโอกาสที่เหมาะสมเพราะตอนนี้ลูกน้องของตัวเองทุกคนมาอยู่ให้ช่วยเหลือแล้วถึงพวกแทซอกจะสามารถจับตัวคยองโฮมาได้แล้วก็จริงแต่สำนวนคดีนั้นกลับไม่สมบูรณ์เพราะไม่มีหลักฐานชี้วัดว่าคยองโฮเป็นคนทำจริงมีเพียงหลักฐานพยานแวดล้อมและการสันนิษฐานเท่านั้นที่มาชี้วัดตัวของคยองโฮ ซึ่งในตอนนี้ทุกคนในศาลก็ดูเคร่งเครียดกันมากเพราะว่ามันมีโอกาสสูงที่คยองโฮจะไม่โดนโทษประหารและเผลอๆจะโดนปล่อยตัวออกมาจนได้แต่ทว่าไม้ตายสุดท้ายของอัยการกับแทซอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นดงซูเป็นเพียงแค่เหยื่อคนเดียวที่รอดชีวิตจากการโดนแทงของคยองโฮถึงแม้ว่าคยองโฮจะไม่มีลายนิ้วมืออะไรให้พิสูจน์ว่าเป็นคนทำแต่ดงซูเนี่ยก็สวนกลับด้วยการถอดเสื้อของตัวเองออกเพื่อโชว์รอยแผลและอธิบายการต่อสู้ของตัวเองในคืนนั้นให้ศาลฟังซึ่งถ้าคยองโฮเป็นคนก่อเหตุจริงในตัวของคยองโฮจะต้องมีรอยบาดแผลที่ดงซูปักมีดเข้าไปแน่นอนซึ่งมันก็เป็นจริงดังที่ดงซูกล่าวไว้ทั้งหมดศาลจึงตัดสินโทษประหารชีวิตให้กับคยองโฮส่วนด้านดงซูนั้นก็ต้องถูกดำเนินคดีตามความผิดที่เขาได้ก่อเอาไว้และในตอนจบของเรื่องทีมของแทซอกและทีมของหมอซอจินได้รับการเลื่อนขั้นจากการปิดคดีของคยองโฮฆาตกรที่สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนมานานและจากการกวาดล้างแก๊งซูสและแก๊งของฮอซังโดพอก่อนการขึ้นให้การเป็นพยานในคดีของคยองโฮนั้นเขาได้ขอให้แทซอกทำเรื่องส่งตัวลูกน้องของตัวเองและตัวเขาไปอยู่ในเรือนจำเดียวกันกับที่คยองโฮอยู่เพื่อให้คยองโฮได้ลิ้มรสถึงนรกที่แท้จริงที่กล้ามาท้าทายอำนาจของเจ้าพ่ออย่างเขาแล้วหนังก็จบลงก็จบแล้วนะครับหนังเรื่องนี้เรียกได้ว่าฉากต่อสู้นั้นก็มันมากๆและตัวของฆาตกรต่อเนื่องเองนั้นก็โดนจับโดยทีมตำรวจและทีมเจ้าพ่อมาเฟียและสุดท้ายก่อนจากกันนั้นผมก็ขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ